行くぞ。
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแนะนำนี่เลยครับ กลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง 100,000 คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย 100%เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้นะผมก็เป็นวันเปิดตัวตัวละครใหม่ล่าสุดนะผมอย่างตัวละครอูตะนะฮะร่างใหม่นั่นเองนะผม Singer of the New Genesis นะผมก็เป็นตัวละครสายโล่สีน้ำเงินนะฮะเรียกได้ว่ามาแบบเซอร์ไพรส์จัดๆเลยนะผมเพราะปกติแล้วเนี่ยก่อนที่ตัวละคร Legend ตัวใหม่จะเข้ามานะผมจริงๆมันจะต้องมีวิดีโอเปิดตัวนะผมตอนประมาณ2ทุ่มของวันก่อนหน้านะฮะแต่ตัวละครตัวนี้นะผมไม่มีแบบนั้นเลยนะผมเรียกได้ว่าประกาศเปิดตัวตอนเช้านะผมแล้วก็เข้าเที่ยงทันทีทันใดเลยนะเรียกได้ว่าทำให้ทุกคนหลายๆคนเนี่ยไม่ทันตั้งตัวกันเลยนะผมมาแบบไวจัดๆนะฮะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมฉลองครบรอบ1ปีของ Film Red ที่เข้าฉายนั่นเองนะผมก็เลยมีตัวละครตัวนี้ออกมานะฮะเรียกได้ว่าตัวละครหรือโมเดลเนี่ยน่ารักแบบสุดๆไปเลยนะผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูรีวิวกันนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะถ้าไม่อยากพลาดของเทปต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับโอเคผมมาดูกันที่ stat ของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะฮะถ้าเกิดว่าดูจาก def ของตัวละครตัวนี้ตอน boost 3นะฮะหรือ boost ตันนั่นเองนะผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะผมก็เหมือนกับสายโล่ทั่วๆไปนะผมไม่ได้มีอะไร peak ไปกว่าเดิมคือ defense มันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะผมแล้วก็ Attack เนี่ยก็ตามสไตล์สายโล่ทั่วไปครับผมก็ประมาณนี้นะฮะไม่ได้เยอะไปอะไรไม่ได้ตี damage แรงอะไรขนาดนั้นนะฮะส่วน HP ก็ธรรมดาเลยนะผมเผลอๆอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะสำหรับสายโล่นะฮะส่วนทางด้านของ skill ของตัวละครตัวนี้นะผม skill ที่1 Tot Musica นะผมเป็น skill counter นะฮะถ้าเกิดว่าเคาน์เตอร์สำเร็จนะผมก็จะทำ damage 790 พร้อมผลตัดปิวนะผมหรือ knockback นั่นเองนะฮะจากนั้นยังไม่พอนะผมก็คือ summon ท็อตมิวสิก้าออกมาด้วยนะผมแล้วท็อตมิวสิก้าเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้ทั้งหมด5ฮิตเลยนะฮะฮิตที่ 1 จะทำ damage 80 พร้อมกับผลซัดปิวนะผมฮิตที่2และ3และ4เนี่ยจะทำ damage แค่ 40 ส่วนที่สุดท้ายเนี่ยทำ damage 80 พร้อมผลซัดปิวอีกรอบหนึ่งนะฮะและนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมตัวละครท็อตมิวสิก้าที่โผล่ขึ้นมาที่เรา summon ออกมานะผมจะไม่มีวันตายนะผมจนกว่าเราจะตายนะฮะคือจะหายไปต่อเมื่อเราถูกฆ่านะผมส่วนถ้าเกิดว่าเราเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะผมก็จะทำ damage แค่ 395 นะผมแล้วก็ไม่มีผลอะไรเลย คือไม่ summon ตัวละครอะไรออกมาด้วยนะฮะก็จะแห้งไปนะผมส่วน skill ที่2นะผม I will turn you into a song นะผมเป็น skill ที่ต้องกดชาร์จนะผมเป็น skill ชาร์จนั่นเองนะฮะระหว่างที่ชาร์จเนี่ยจะลด damage ถึง 70% เลยนะผมถ้าคิดภาพไม่ออกนะผมคิดถึงจินเบนะฮะหรือคิดถึงตัวละครโรเจอร์นะผมที่สามารถชาร์จแล้วซับ damage ได้ขนาดนั้นนะผมก็คือตัวละครตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะผมแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยนะผมจะทำ damage 351 พร้อมผลซัดปิวพร้อมกับติดสถานะซิงซิงใส่ศัตรูด้วยนะฮะคือถ้าเกิดว่าศัตรูติดสถานะก็จะไม่ซัดปิวแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูมีการสถานะก็จะถูกซัดปิวออกไปนะผม skill cooldown ของ skill นี้ค่อนข้างที่จะไวนะผมแค่ 27 วิเพียงเท่านั้นเองนะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของ trait ของน้องนะผมถ้าเกิดว่าเราสามารถ summon ท็อตมิวสิก้าออกมาได้นะผมจะลด damage ให้ตัวเองเนี่ย30%ตลอดเวลานะผมพร้อมกับลบสถานะที่ติดกับเราทั้งหมดพร้อมกับกันสถานะด้วยนะฮะแปลว่าถ้าเกิดว่าเรา summon ออกมาได้ปุ๊บตัวละครตัวนี้จะกลายเป็นตัวละครที่กันสถานะทันทีนะผมพร้อมกับลด damage ตลอดเวลา 30%นะผมไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของ map ก็ตามนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโจมตีที่ 3 ของการโจมตีปกติธรรมดาทั่วไปผมมีโอกาส 50%ในการติดสถานะซิงซิงใส่ศัตรูได้เป็นเวลา 3 วินาทีนะฮะและระหว่างที่เราใช้ skill 2 อยู่นะผมจะกันชะงักนะผมกันล้มกัน knockback นะฮะพร้อมกับเร่ง cooldown skill 1เนี่ยเร็วขึ้นถึง 300%เลยนะผมซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเรา summon ท็อตมิวสิก้าออกมานะฮะแล้วก็กดท่า2นะผมคือ skill นี้จะไม่สามารถถูกขัดได้เลยนะฮะไม่สามารถ knockback ได้ไม่สามารถติดสถานะได้คือขัดไม่ได้จนกว่าเราจะปล่อยเองหรือว่าจนกว่ามันจะสุดนั่นเองนะผมแล้วมันจะปล่อยอัตโนมัติของมันเองนะฮะป้องกันการนอนหลับหรือว่าถูกทำให้หลับนะผมแล้วก็เติมเกจธงโดยที่ไม่สนใจศัตรูที่อยู่ในธงนะผมคือเข้าไปเหยียบธงคือเกจเด้งทันทีเลยนะผมถ้าเราอยู่ในธงของเราเองนะผมจะลด damage ถึง 30% พร้อมกับการชะงักอยู่แล้วด้วยนะผมก็แปลว่าถ้าเกิดเรา summon ท็อตมิวสิก้ามาได้นะฮะเราจะลด damage ถึง 60% อยู่แล้วในตัวนะผมแล้วถ้าเกิดบวกกับ skill 2อีกมันเกิน 100% ไปแล้วนะผมสำหรับลด damage ของตัวละครตัวนี้นะผมถ้าเราโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูนะผมมีโอกาส 100% ในการเด้งเลือดกลับคืนมา 3% นะฮะเมื่อมีศัตรูพยายามจะติดสถานะใส่เราแล้วเรากันสถานะได้นะผมก็จะเด้งเลือดกลับคืนมา 15% พร้อมกับเด้ง def 30% เป็นเวลา 20 วินาทีไม่สามารถ stack ได้นะฮะโอ้ถ้า stack ได้นี่เก่งมากๆเลยนะผมอันนี้ stack ไม่ได้นะผมและถ้าเราไปโจมตีศัตรูที่ติดสถานะซิงๆนะผมจะทำ damage แรงขึ้นถึง 50% เลยนะผมแรงมากๆเลยนะผมถ้ารับ damage มากกว่า 45% ของ max เลือดนะผมเด้งเลือดกลับคืนมา 5% นะฮะโอเคครับผมนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ trait ของตัวละครตัวนี้นะฮะโดยภาพรวมนะผมมองว่าตัวละครน้องค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะผมถ้าไม่นับว่าเจอกับตัวละครอย่างแชงเขียวนะฮะหรือตัวละครที่มี skill แบบไม่สนใจลด damage นะผมแต่ถ้าหลบ skill พวกนี้ได้นะฮะผมว่าน้องน่าจะไหวกับทุกตัวละครใน meta ปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนทางด้านของคิดรอนะผมว่าพอรับมือได้บ้างนะผมขึ้นกับว่าใครจะพลาดก่อนกันนั่นเองนะฮะและสิ่งสำคัญของตัวละครตัวนี้เลยนะผมคือน้องต้อง summon ท็อตมิวสิก้าให้สำเร็จนะผมถ้าเกิดว่าเรียกท็อตมิวสิก้าได้สำเร็จนะผมน้องก็จะกันสถานะแล้วก็จะถึกขึ้นนะครับผม ก็คือถ้าเกิดเรียกไม่ได้คืออาจจะไม่กันสถานะแล้วอาจจะโดนสถานะจนตายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นหลักๆ คือต้องทำเคาน์เตอร์ติดให้ได้1ครั้งนะผมอย่างน้อยๆ1ครั้งก็พอนะฮะเพื่อให้เรียก summon ทอสมิวสิก้าออกมาให้ได้นะผมส่วนตัวทอสมิวสิก้านะผมทำ damage ให้ก็จริงอยู่นะฮะแต่ว่ากว่ามันจะตีเนี่ยเรียกได้ว่าช้าโคตรๆเลยนะผมแต่ว่ายืนจ้องศัตรูโคตรจะนานนะผมไม่ตีสักทีนะฮะไม่ใช่แค่ฝั่งศัตรูที่ลุ้นนะผมฝั่งเราก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะตี skill ขัดเราหรือเปล่านะฮะก็อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะฮะแต่อย่างน้อยๆก็สามารถที่จะขัดจังหวะศัตรูในการดึงธงได้บ้างนะผมหรือว่าปล่อยมันเฝ้าธงได้บ้างนะฮะก็ดีกว่าไม่มีใครเฝ้าเลยนะผมข้อดีของตัวละครตัวนี้นะผมก็คือว่ามีการกันสถานะนะผมมีการจ่ายสถานะใส่ศัตรูนะผมแล้วก็ถึกมากๆเลยนะฮะพร้อมกับยังมี damage อีกด้วยนะผมส่วนข้อเสียก็คือไม่มีการกัน knockback นะผมต้องอาศัย skill 2ในการกัน knockback จากศัตรูเอาเท่านั้นเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มี trait ในการช่วยลบ buff ไม่มี trait ในการช่วยลบ buff stack attack ของศัตรูนะผมเวลาเจอแชงเขียวเนี่ยก็อาจจะโดนหนักพอสมควรนะผมถ้าเกิดว่าโดน skill 1ของแชงไปเต็มๆนะผมต่อให้เราจะชาร์จ skill 2แบบนานๆแค่ไหนก็ตามนะผมจะลด damage เยอะแค่ไหนก็ตาม ถ้าโดน skill 1ของแชงปาดเข้าไปเต็มๆเนี่ยผมบอกว่ามีสั่นแน่นอนหรือว่ามีเผลอๆอาจจะตายเลยก็ได้นะผมเพราะ damage มันไม่นับเลยนะฮะอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอแชงนะผมจะกดท่า2รับ damage จากค่า1เนี่ยไม่ได้นะฮะอาจจะต้อง dodge เอาหรือว่าใช้ skill counter สวนเอาเท่านั้นเลยนะฮะเอาไปใช้กับตัวละครตัวอื่นที่ไม่มีการตีแบบไม่สนใจลด damage นะผมเรียกได้ว่าจะเป็นอมตะแล้วด้วยซ้ำนะฮะเพราะลด damage เยอะขนาดนั้นนะฮะส่วนเซตเหรียญที่ผมว่าจะใช้ในอนาคตนะผมที่ไม่ใช่เซตปัจจุบันนี้นะผมอาจจะใช้2ไคโดนะผมแล้วก็จะดูอีกทีว่าจะเน้น skill 1หรือ skill 2ดีนะฮะไม่อาจจะเป็นควีนนะผมไม่ก็เป็นแบ็กมาเรียอีเวนต์นะผมก็จะใส่ให้ครบเซตนะผมแต่ต้องไปดูอีกทีนะผมว่าผมจะเน้นไปทาง skill 1หรือ skill 2นะฮะส่วนเรื่องของความคุ้มค่าในการสุ่มนะผมก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะฮะถ้าน้องมาแบบไม่มีการันตีแบบนี้นะผมค่อนข้างน่ากลัวเกินไปนะฮะถ้าเกิดว่าผมโดนไปมากกว่า 1,500 เพชรเนี่ยผมคงบอกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะผมเอาเป็นว่าคนที่อยากจะสุ่มนะผมถ้าอยากจะสุ่มนะฮะให้โฟกัสไปที่ว่าอยากได้ตัวละครตัวน้องมาเล่นไหมนะฮะถ้าเกิดว่าอยากได้ก็สุ่มไปเลยนะผมอย่ารอช้านะผมจับไปอย่าให้เสียนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเฉยๆนะผมว่าก็เก็บเพชรไว้ก่อนก็ได้นะผมเพราะว่ารอจนกว่าน้องจะมาแบบมีการันตีค่อยสุ่มดีกว่านะฮะคือมันน่ากลัวจริงๆนะผมถ้าไม่มีการันตีเนี่ยเผลอๆ1,500ยังไม่ออกก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะโอเคผมนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของตัวละครตัวนี้แล้วนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน gameplay กันเลยครับ มาอยู่กับเกมแรกนะผมด่านเดโรซาซิตี้นะฮะก็เราไปสายโล่นะผมก็ยืนเติมเกมเหมือนเดิมนะผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามมีเซโต้แล้วก็มีโรเจอร์ด้วยนะผมถ้าไม่มีแชงผมก็ยังโอเคอยู่นะฮะก็ถือว่าพอจะเล่นได้นะผมไม่มีปัญหาใดๆนะฮะเพราะไม่มีตัวละครที่มันตีแต่ไม่สนใจลด damage นะผมก็ทำให้เราอาจจะสบายนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าเลเวล80 ก็ไม่ควรประมาทมากนะผมเอามาแล้วต้องแปลงร่างให้ได้ต้อง summon ทอตมิวสิก้าออกมาเดี๋ยวนี้นี่ไงได้แล้วคือจบ quest แล้วผมคือหลักๆ คือถ้าเรา summon ทอตมิวสิก้าได้คือเราก็สามารถงัดกับใครก็ได้เนี่ยคิงแตกครับผม ไปต่อครับผมไปชาร์จธงต่อเอาเซโตอย่านะอย่ามามั่วทรงนะฮะแถวนี้ขอกันธงก่อนนะผมเราชาร์จธงแบบไม่สนใจใครนะผมนี่ไงข้อดีจัดๆนะผมเกตธงจะเต็มแล้วเซโตก็เซโตเหอะเราก็ตีเขาไม่เข้าเขาก็ตีเราไม่เข้าไม่เป็นไรค่อยๆนวดกันไปแล้วกันนะฮะรอสถานะหายค่อยเล่นก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมไปเปรอสเราไม่ติดสถานะอยู่แล้วนะผมมาสิมาเลยมา อะไรจะทำให้เราติดสถานะแล้วเพื่อนเราเด้ง def นะบอกก่อนรอดอสรอดอสเอามีคนดอสแล้วนี่เมื่อกี้ เตรียมเตรียมเตรียมปล่อยนี่ไงแล้วก็ตีตีเข้าไปตีเข้าไปอ้าวติดต่อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปดีครับผมอุ้ยเซโต้เฮ้ยเซโต้มาขัดพอลูกเขาช่วยกันสู้เฮ้ยหายแล้วว่ะไม่มีสถานะแล้วเฮ้ย ฆ่ามันฆ่ามันไม่มีสถานะแล้วน่าจะบางแล้วนะผมตีเข้าไปโอ้ยขอดอสได้ว่ะเอ้ยหลบมาก่อนโอ้โหแชงปาดจบมาผมเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกดท่าเคาน์เตอร์ด่วนๆไม่มีดอสยังไงเราสวยดีครับผมเตรียมท่า2เลยฮะเตรียมท่า2รอเขาดอสแล้วก็ปล่อยดอสแล้วก็ปล่อยเดี๋ยวผม เราติดบูทด้วยนะผมตามไปเก็บงานนิ่มๆตามไปเก็บงานแตกสิครับผมคือบอกว่าตีแรงมากนะผมถ้าเกิดเขาติดสถานะซิงๆบอกเลยว่าเจ็บจัดๆนะฮะมีท็อตวิสก้ายืนอยู่เคียงข้างนะผมนี้ก็ปลอดภัยหน่อยนะฮะปลอดภัยจริงเปล่าไม่รู้นะผมแต่มันไม่ตีใครเลยเนี่ยมันตีอากาศเปล่าเฉยเลยโหกูจะตีเดี๋ยวดูก่อนนะว่าใครจะมาบุกเราหรือเปล่าตรงนั้นเขาเล่นกันนัวเลยฮะ มีคนเกิดมาวิ่งมาทางเราหรือเปล่าอ้าวมาเป็นโรเจอร์ว่ะได้อยู่ได้อยู่เขาไม่ติดเขาติดสถานะได้ก็โอเคมาก่อนเลยก็กดลด damage ไปอ้าวดอนแล้วก็ปล่อยไปเลยอ้าวไม่ติดเขากดท่า2ทันนะฮะแปลว่าเขาหมด skill แล้วนะผมแต่เรามี skill counter อยู่มาดิเอา dodge ได้ว่ะ dodge ได้ขอกดท่าหนึ่งเลยแล้วกันเราก็หลบ damage ไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอาเรื่องมันเอาเรื่องตีไม่พักเลยนะโรเจอร์นี่ไงตีเข้าไปทอมบิวสก้าตีสิเฮ้ยเพื่อน <laughs> ตีมันหน่อยโอ้บักล้มอีกพ่นใส่มันพ่นพ่น นั่นแหละนานๆจะทำหน้าที่ทีโหลุ้นเกือบตายว่ามันจะตีตอนไหนนะผมกดท่า2รอเลยแล้วก็ปล่อยครับเรียบร้อยฮะแล้วก็เก็บงานครับผมเก็บงานไปดีครับผมแต่ครับโรเจอร์โอ้โหเลเวล80แล้วเนี่ยตอนนี้คือแพ้สีก็สามารถฆ่าได้เหมือนเดิมนะฮะคือถ้าเกิดเราติดสถานะได้นะผมตีไปก่อนแล้วนี่ไงแตกครับผมดึงขึ้นดึงขึ้นโอ้กะจะไม่ดึงกันเลยใช่ไหมเนี่ยดึงให้ก็ได้ฮะโอเคโอ้ยเกือบไปนะผมเดี๋ยว10วินะผมน่าจะยื้อได้นะฮะน่าจะไม่มีใครมาพลิกเกมแล้วนะผมอุ้ยตรงนั้น2ตัวสวยครับผมลูฟี่อะไรเปรอสเราไม่ติดสถานะอ้าวเดินออกสวยๆไปดิก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมแรกนะฮะ มาอยู่กับเกมที่2กันบ้างนะผมด่านพานุคุนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราให้ธงแรกกับบิ๊กมัมไปเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราเข้ากลางด่วนๆนะครับผมรอซ้อนเพื่อนเรานะผมเผื่อเขาจะได้ธงนะฮะธงกลางมีใครมาฝั่งตรงข้ามนะผมเป็นบิ๊กมัมเหมือนกันนะผมโอ้ยแย่แล้วไงบิ๊กมัมมาใครโรเจอร์คิดรอเราดึงก่อนเลยโรเจอร์โอเคผมกดเคาน์เตอร์รอแต่มันยืนชาร์จรอเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นชาร์จกันหมดเลยผมกดด้วยผมก็ชาร์จด้วยแล้วกันเอาระเบิดกันใหญ่แต่เราไม่เจ็บแล้วเราค่อยปล่อยแล้วผมพอเขาหมด damage เราค่อยตีต่ออ้าวโรเจอร์แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเขาชาร์จก่อนนะฮะโรเจอร์เราชาร์จหลังก็ชนะไปนะผมส่วนเราก็ชาร์จเพื่อหลบ damage นะผมไม่ได้ชาร์จเพื่อฆ่านะฮะ คือกดท่าชาร์จแก้เขินนะผมกดเคาน์เตอร์ไม่ติดนะผมโอ้โหแล้วเป็นเซตโต้ซะด้วยยังไงล่ะกดเคาน์เตอร์นี่ไงตีเถอะโอ้โหจะเรียกท็อตมิวสิก้าเพื่อนผมต้องการการสถานะ โอ้โหพลาดแล้วแห้งไปดิ2รอบติดเลยนะผมไม่มีใครตีเคาน์เตอร์ผมเลยไปหาคนเล่นด้วยดีกว่า บิ๊กมัมได้ไหมเนี่ยธงนี้ชาร์จเต็มแล้วนะผมไม่มีธงให้เล่นเลยนะเอ้ยธงนั้นได้อยู่ทำไมเพื่อนทิ้งมาล่ะครับผมกดท่า2รอเลยฮะแล้วก็นี่ไงเอาโดนตึงไว้สิเซโต้โดนไปนะผมไม่เล่นต่อให้บิ๊กมัมสู้ไปใครมาขัดผมเนี่ยมาขัดแข้งขัดขาคิดนะเหรอคิดรออย่างนั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวโดนบี้สมองโอ้โหเจ็บอยู่นะเนี่ย คือเราไม่มีลด damage นะผมอาจจะต้อง summon ท็อตมิวสิก้ามาก่อนนะถึงจะอึดขึ้นนี่ไงตึงเอาไม่หยุดไม่หยุดตึงไม่หยุดดึงไม่หยุดดึงเรียกเรียกเรียกได้แล้วนะผมเรียกมาได้แล้วปีกดำเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ knockback ออกไปก่อนนะผมเพราะรอเขากันสถานะได้นะผมก็ต้องรีบปล่อยนะฮะเพื่อทำสถานะ knockback นะผมอย่าให้เขาดึงต่อเดี๋ยวเซตโต้ยังไม่ตายเฮ้ยโอ้โหโดนต่อยหน้าหายไปเลยโอ้โหทำน้องได้ลงคอบ้าจริงเชียวไม่เป็นไรเรามีท็อตมิวสิก้ายืนกันธงอยู่นะฮะตีสิเพื่อนท็อตมิวสิก้าโอ้โหไม่ตีต้องให้เพื่อนเรายิง skill มาแทนนะผมมันยืนเป็นหุ่นไล่กาเลยมันไม่ทำงานเลยเฮ้ยทำงานหน่อย พ่นไฟพ่นไฟดิโอ้โหยืนมองเฉยๆบ้าเอ้ย มีประโยชน์ไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับมีประโยชน์แค่ทำให้เรามีปีกดำเท่านั้นแหละออกไปซ้ายรอมาลุกขึ้นมาเปลี่ยนเป็นคิดเถอะมาจะได้สู้ง่ายๆ ตีโอ้โหตีเราดอทได้ว่ะอ้าวเปลี่ยนเป็นคิดแบบนี้ผมก็ชอบเลยผมชอบจัดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดอทออกมาก่อนอ้าวมันแดมพังมันแดมพังมีบูทด้วยนะต้องระวังนิดนึงตีมาตีมาโอ้โหมันไม่ตีมันดึงเลยมันดึงหน้าด้านๆเลยเฮ้ยเพื่อนใจเย็นอ้าวอย่างนี้ก็สวยแต่ผมติดบูทด้วยต่อเนื่องไปดิครับต่อเนื่องก็แตกแต่ผมคิดรอคือถ้าเกิดว่าอยู่ในร่างของรอเนี่ยก็ชนะเราได้นะผมแต่ไปอยู่ในร่างของคิดทำไมกันอยู่กับร่างคิดกันเยอะไปหมดเลยนะเอาท็อตมิวสิก้ามาตีตอนที่เขาล้มเลยนะมันจบแล้วโหแทนที่จะตีตอนที่เขาดึงธงนะผมมันตีตอนเขาล้มเฉยเลยกลัวจะตีเราลุ้นแทบตายนะฮะเฮ้ย5ธงว่ะเอาว่ะน่าจะได้ 5-0 นะเนี่ย มีใครมาไหมตรงนี้ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยนะผมถือว่าคุม2ธงนะฮะมีท็อตมิวสิก้าคุมธงนั้นนับไหมเนี่ยถือว่านับแล้วกันนะผมอย่างน้อยเขาก็ขัดให้เขาต้องกดดอนนะผมมาดิมาดิโรเจอร์เอาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขอ skill เลยแล้วกันแต่ฮะก่อนจบเอาเสียธงหนึ่งนะผมธงหน้าบ้านนะฮะไม่เป็นไรแค่4วิแค่ยื้อไว้เท่านั้นก็พอนะผมมายืนขู่ยืนขู่ตีเอาก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมที่2นะฮะ มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมโอ้โหบิ๊กมัม3ตัวเลยนะผมรอบนี้นะฮะฝั่งตรงข้ามมีคิงอีกตัวหนึ่งเป็นสายวิ่งนะผมเราก็ดึงธงแรกไปก่อนแล้วก็ชาร์จธงนะผม เพื่อนเรามีสายวิ่งแค่ตัวเดียวด้วยนะผมต้องการการดึงธงด่วนๆนะอ้าวได้อยู่ยามาโตะน่าจะไหวนะฮะฆ่ามันฆ่ามัน ดีมากเหมือนมีใครสักคนกำลังมาหาเรานะบิ๊กมัมว่ะเฮ้ยบุกงี้เลยเพื่อน เป็นไงอยากเจอกันเหรออยากเจออยากจะลองเฮ้ยเราติดสถานะวะขอกดท่าหนึ่งไปก่อน summon มาสิครับผมท่านท็อตมิวสิก้ามาแล้วนะฮะมายืนเฉยๆเฮ้ยท็อตมิวสิก้าตีบ้างดิเฮ้ย ติดไปดิครับผมอย่าบอกว่าจะตีตอนนี้นะตีเข้าไปตีเข้าไปเพิ่งมาพ่นตอนมันล้มนี่ไงขัดกันเอง skill เนี่ยเยี่ยมโอ้ยกระเด็นกระเด็นบิ๊กมัมเอามันจะบวกกับเราเลยเว้ยมันจะบวกกับเราอย่างนั้นเหรอเรากันสถานะเพื่อนนี่ไงเอาหลบได้ชิปเป่งแล้วไม่น่ารีบเลยโอ้โหโดนฉีดเต็มๆแบบนี้ก็จุกดีครับผม ทำเมซิก้าทำอะไรสักอย่างอย่ามัวแต่มองเพื่อนทำมันดีครับดีพ่นไฟตอนเขาล้มอีกแล้ว อันนี้จะพ่นไฟตอนล้มตลอดเลยหรือเปล่าเนี่ยเรียกมาใหม่แล้วกันทำ damage แค่ตอนนี้แหละเราก็ตีเขาไม่เข้าเหมือนกันนะฮะนี่ไงนี่ไงโอ้โหโอเคคิดรอบ่อยผมเล่นเถอะไปดึงธงเลยเพื่อนไปดึงเถอะนะผมไหวอยู่ผมเป็นสายโล่เพื่อน รอเลยรอเลยฮะรอเลยครับนี่ไงมั่นใจว่าโดนแล้วค่อยใช้แล้วก็ตีเข้าไปครับผมตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปเอาติดต่อเดี๋ยว โดนเพื่อนช่วยแต่ไม่เป็นไรแกเลือดโลแล้วเราติดบูทด้วยอย่างนี้ไม่น่ารอดนี่ไงแตกไปซะรอสนานเลยสู้กับบิ๊กมัมอย่างนานนะผมโอเคธงนั้นได้ไหมเนี่ยโอ้โหโดนแย่งคิดรอฆ่ามันฆ่ามันสวยครับผมดึงเลยดึง ผมชาร์จเกตให้ครับผมชาร์จให้ฮะ ในธงหน้าบ้านน่าจะได้ปะเนี่ยลูฟี่กำลังดึงอยู่นะผมไปดีครับผมไปเล่นด้วยอุ๊ยเกือบได้แล้วเสียดายว่ะเฮ้ยเดี๋ยวอูตะตีมาดิโอ้โหไม่ตีว่ะอูตะล่างแรกนะผมอุ๊ยแต่อันนี้มันตีเลย มันรอเคาน์เตอร์เราหมดนะฮะอูตะเราสู้ได้สบายเลยนะผมเพราะว่าเราไม่ติดสถานะนะผมแต่ว่าต้องย้ำนะฮะต้องมีท็อตมิวสิก้าก่อนนะผมอย่างน้อยต้องเป็นปีกดำก่อนนะผมไม่งั้นคือโดนสถานะได้เหมือนเดิมเอามีของให้กินอย่างนี้ก็สวยฮะ เอาเขาตามมาแล้วว่ะ โซโลมาสิเอาหนีเลยกำลังชาร์จรอเลยนะโซโลไม่มาเฉยเลยโอเคไม่เป็นไร มีธงไหนให้เราเล่นได้บ้างนะผมธงนั้นเพื่อเราดึงคืนได้ไหมโอ้โหมีคนกลับมาโซโลกลับมานะฮะโอเคให้เขาเล่นกันแล้วกันนะฮะเอ้าลูฟี่เราหายไปเฉยเลยโดนโซโลปาดตายซะงั้นเลยโอ้โหบิ๊กมัมมากดท่าเคาน์เตอร์ไปโอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดินออกมาก่อน โอ้โหโดนโซโลปาดไม่เป็นไรไม่เจ็บยังได้อยู่ผมทนได้ผมทนได้บิ๊กมัมมาสิมาดอสได้ครับผมก็กดท่านี้ชาร์จรอเวลา ชาร์จมาเอาขอเล็งโซโลก่อนเลยฮะเดี๋ยวมันปั่น โอเคได้อยู่โอเคบิ๊กมัมมาช่วยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก สวยครับผมสวยเอาเพื่อนดึงธงคืนได้ด้วยนะฮะอย่างนี้ก็แหลมเลยมาดิครับผมมาดิโอ้โซโลตีเราไม่เข้านะฮะมาเลยครับผมรอท่าหนึ่งมาแล้วนะผมกดท่าหนึ่งไปเลยอ้าวจบเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน